เคล็ดลับที่จะทำให้องค์กรเติบโตอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับ อยู่กับผม CEO KITCHIRAT เพชรศรีกิมแก้ว วันนี้นะครับผมเอาเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับมาแบ่งปันนะครับ จากประสบการณ์ผมเองเลยนะครับ วันนี้นะครับหลาย ๆ คนเนี่ยในการบริหารองค์กรเนี่ยนะครับไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในรูปแบบขององค์กรเล็ก หรือองค์กรขนาดกลาง หรือองค์กรขนาดใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยหนึ่งคือเนี่ยวิธีคิดต้องถูกตั้งแต่เริ่มต้นก่อนนะครับหลาย ๆ คนเนี่ยมองว่าเอ้ยโตก่อนค่อยคิดแบบนี้องค์กรที่ใหญ่ค่อยคิดแบบนี้จริง ๆ ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเติบโตได้เนี่ยมันจะต้องเติบโตตั้งแต่จากองค์กรเล็ก ๆ ก็คือเติบโตจากวิธีคิดที่ถูกต้อง ตั้งแต่องค์กรเล็ก ๆ จนถึงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับในการบริหารเนี่ยนะครับคุณจะต้องจำเป็นที่ต้องมีประสบการณ์ตรง วันนี้คุณจะไปเรียนจบหลักสูตรไหนมาก็แล้วแต่จบนอกมาหรือจบไหนก็แล้วแต่ ไม่ได้มีผลนะครับว่าคุณจะบริหารองค์กรและประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่มันมีผลมากที่สุดคือการได้ทำซ้ำๆเพราะการบริหารองค์กรคือการทำงานกับคนครับ เพราะฉะนั้นจุดเด่นเลยก็คือจุดที่มันสำคัญมากๆเลยเนี่ยทำไมหลายๆคนบริหารแล้วเขาบริหารองค์กรได้เติบโต เขาบริหารบริษัทและบริษัทเติบโต เหตุผลเพราะเขาเข้าใจผู้คน ผู้คนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะเราทำงานกับคนครับ เพราะนั้นคือวันนี้คนแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะนั้นเมื่อไม่เหมือนกันเนี่ยสำคัญที่สุดเลยวันนี้คุณมีความเข้าใจมากขนาดไหน เพราะฉะนั้นคือนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีความเข้าใจกับผู้คนมากเท่าไหร่แล้วแต่ หลักสูตรนี้ผมบอกเลยว่าผมอยากจะเปิดสอนมากๆ เพราะผมมีความรู้โดยตรงเลยในเรื่องราวของการที่บริหารคน เพราะนั้นคือการบริหารคนเนี่ยหนึ่งคนเนี่ย คนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 คนที่ 5 ไม่เหมือนกันครับ เหตุผลทำไมถึงไม่เหมือนกัน เพราะเขามาจากหลากหลายพื้นที่หลากหลายครอบครัว เราไม่รู้ว่าอดีตพื้นฐานเขาเป็นแบบไหน เพราะนั้นคือวิธีคิดจะไม่เหมือนกันเลย แต่สิ่งสำคัญคือเนี่ย1 ถึง 100 คนเนี่ยเขาจะคิดยังไงมันไม่สำคัญ มันสำคัญว่าเนี่ยคุณคิดยังไง คุณเข้าใจไหมว่าวันนี้ในการบริหารคนแต่ละคนคุณต้องใช้อะไร เพราะนั้นคนที่บริหารคนและประสบความสำเร็จ หรือบริหารองค์กรและประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญเลยคือเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะใช้คนคนนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ยังไง เขารู้ว่าจะใช้ประโยชน์กับคนคนนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ยังไงสูงสุด เพราะนั้นคือวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเลือกทำเหมือนที่ผมพูดได้เนี่ยแล้วเข้าใจได้จริงๆเนี่ยผมบอกเลยยังไงคุณก็โต แต่คนส่วนใหญ่ที่บริหารไม่โตหนึ่งคือเนี่ย เขาเค้นหรือบังคับด้วยทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่เพื่อให้คนบุคคลนั้นๆในองค์กรเนี่ยทำในสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่งผมบอกเลยมันผิดวิธี เพราะนั้นการที่องค์กรที่คุณจะเติบโตเนี่ยคุณต้องเข้าใจคน เพราะนั้นเคล็ดลับในวันนี้นะครับ การบริหารองค์กรให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน และเติบโตได้อย่างรวดเร็วนั้น คือคุณต้องเข้าใจคนครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์และเป็นสาระที่ดีนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามในเพจของ CEO KITCHIRAT เพชรศรีแก้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ